อาร์ต พศุตม์ เคลื่อนไหวถึงสาวสวมชุดนักเรียนที่พูดถึงมากตอนนี้ เป็นอีกดาราท่านหนึ่งที่มีความเซ็กซี่ออกมาในโลกโซเชียล ให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลา สำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม และช่วงนี้เขายังมีการแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ล่าสุดอาร์ตได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 มีการชุมนุม #ByeByeDinosaur บริเวณใต้ BTS สยามสแควร์ หญิงสาวในชุดนักเรียนปักอักษรย่อชื่อโรงเรียนที่หน้าอกขวา มมม. มีสกอตเทปปิดปัดถึงป้าย ถูกครูทำอนาจารโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย โดยระบุว่า อ่านแคปชั่นด้วยก่อนดราม่านะครับ เรื่องนี้ผมเห็นด้วย ผมขอให้น้องออกมาบอกครูคนนั้นเป็นใคร จะได้เป็นตัวอย่างของการกระทำผิด ลงโทษให้เต็มที่ ให้น้องออกมาบอกและชื่อของครูเลยครับ เอาผิดครูคนนั้นให้ถึงที่สุด คดีผ่านมาหลายปีก็ดำเนินคดีได้ เพราะน้องบอกได้ว่ามีการไกล่เกลี่ยกันโรงเรียน และเด็กๆก็ต้องปลอดภัยเมื่ออยู่ในโรงเรียน